สวัสดีค่ะ ตัดภาพมาเมืองตอนหม้อมันผดบุดบุดบุดเลยค่ะพี่น้อง สาวหน่อยกะแกงเรียบร้อยนะคะ ต้มอึ่งแม่ไข่ อึ่งนี่สราวุธเป็นคนจัดสรรมาให้เด้อค่ะ ว่าลูกชายมักกิน ก็เลยเอิ้นให้หนุ่ยลงไปเอาอยู่บ้านเพิ่น เพราะว่าเพิ่นไปทำงานเนาะค่ะ มึงอะไข่เน้นๆเลยค่ะตัวนี้ ก็ต้องใช้เวลาในการต้มแหน่ มาแปลกเนาะ ตอนแรกก็ว่าแต่บ่มีอึ่งแหละเด้อพี่น้อง ผัดทางบ้านสราวุธอึ่งกำลังออก อึ่งผึ่งออกแล้ววะ ผู้เพิ่นจับมาขายเพิ่นก็ขายบ่แพงดอกพี่น้อง เด็กน้อยหาเงินหาทองธรรมดาเนี่ยล่ะค่ะ เออเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หม้อนี่แบ่งหลายเฮือนอยู่เด้อค่ะ แต่เฉพาะบักจัดเปิดกินคนเดียวนี่ก็เบิด น้องอิงกินคนเดียวนี่ก็เบิดละโตไข่ <laughs> มันเป็นอาหารโปรดของเขาสองคนเด้อค่ะ หนูก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขาคือชอบกิน โดยเฉพาะน้องอิงนะคะ จัดเปิดนี่ก็กินตามพี นั่นค่ะ สีสัน ใส่เป็นภาพสโลว์เด้อค่ะ สิได้เห็นชัดๆว่าไข่มันเน้นยังไงนะคะ ตัวบ่ไข่ก็มีค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นอาหารแลงสำหรับบ้านเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเมืองหมู่เด็กหน่อยเขากินกันค่ะ เรียบร้อย
วันนี้นะคะ สวัสดีครับจะมากินต้มอึ่งนะครับ
โอ้ เธอกินต้มอึ่งเป็นด้วยเหรอ
นี่
ใช้ช้อนกลางด้วยเหรอ
ไหน
เนี่ยช้อนกลางก็เอาช้อนมาวางไว้คืน แล้วก็ใช้ช้อนในนั้น เขาเรียกว่าช้อนกลาง เข้าใจยัง
ช้อนอันนี้ช้อน
เออ ใช้ช้อนนั้นน่ะกิน
มาแล้ ว ตัวเอกตัวพระเอก
อิงก็มา แล้วเปิ้ลจะกินข้าวกับ
กินแล้วนะ
ต้มอึ่งนะคะทุกคน อื้อหือ
มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันดีกว่า
ลงสีดำๆมันจะเหม็นเหม็น
เหม็นอะไรนะมันเป็นไข่
มันจะ มันจะขมๆนะครับ
ขมแล้วกินได้หรือเปล่าล่ะครับ
ดูค่ะพี่น้อง
กินได้ครับ
อือหือ โอ้ยถูกใจมาก
ไป
อร่อยไหมลูก สุดยอดไหม
จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด่นค่ะ
อืม
ราดลงไป
<coughs> เล็กหน่อยสองคนนี่ชอบกินต้มอึ่งเด้อพี่น้อง ต้มอึ่งนี่กะสราวุธเป็นคนอิงขมได้นี่แม่นบ่แมวบี้ออกเบิดอยู่ได้
ไม่ เค็ม
เอ้า
น้ำจิ้มแม่น่ะ
<laughs> ก็จะจิ้มเยอะ อ้าว เปิ้ลไปแล้วตัวหนึ่ง อื้อหือ อันนี้
กินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเผ็ดลูก
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงนะครับ
เออ มันไม่ใช่ซีฟู้ดลูก ตั้งใจมากเลยนะ
ใคร
พี่อิงอะ
ขาตีนกบ
อีอึง
กบกบ
อย่าใส่น้ำจิ้มเยอะลูก
ไม่
ลูกจะเผ็ด เอากินกินโซ่นะ
เอากินล้างท้องนะ
เผ็ดเลยนะ
กินเผ็ดได้แล้วเหรอเปอร์
เออ
จะเรียกยายเลย
ยายกินข้าวไหม ฮะ
กินเนื้ออึ่งไหมยาย
ใช่อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย โอ้โห เป็นไงให้กี่ดาว ห้าดาวเลย
อืมเต็มสิบ ต้มอึ่งอ่ะเต็มสิบให้สิบแต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะเต็มสิบให้หนึ่งมันเค็มมาก
เอา <laughs> ก็กินคำใหญ่เนาะลูกเนาะ
อืม
มันเค็มก็ไปเอาน้ำซุปใส่
เหรอ
ใช่
อันนี้ห้าร้อย
อ๋อถือว่าโอเคผ่านใช่ไหมฝีมือแม่
ฝีมือแม่
อือหือ
โอเคผ่านเลย
นี่ทุกคนถ้าเราเอาหนังอึ่งไปทอดมันกรอบกรอบกรอบแล้วก็เอาไปใส่ผงปรุงรสอืมแล้วก็รสดี
อุ๊ย กินเก่งมากเลย แม่แม่มีแจ่วเห็ดฟางด้วยนะ ไม่กินนะแจ่วเห็ด
ไม่
ไม่เอาต้มอึ่งเป็น
อะไร
เวอร์เวอร์ปากแป้เวอร์เวอร์ อ่าดูอีกทีนึง อือหือไข่มันนะครับ
มันขมขมขมเริ่มขมแล้ว
อือหือซดน้ำซุปมันได้ไหมลูกหนูชอบซดน้ำซุปมันไหม
ราดน้ำซุปนะครับ
ราดน้ำซุปนะครับทุกคน โอ้
อุ้ย
ไม่เราต้องเป่าเบาๆลูก ไม่เป็นไรครับเออเอากิน
หมดแล้วตัวหนึ่ง
อิงใจเย็นๆอิง อิงใจเย็นๆนะคะ
กินกับน้ำซุปนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะตั้งกล้องให้แล้วก็กินนะโอเคไหม
ครับ ไอ้คนสวย
เนย <laughs> เอาอะไรลูก
นี่
ไข่เหรอ
นี่
ผักเหรอ
คืออะไร
ไม่รู้ผักเอากินเลย ลุย
แม่ลืมเอาอีก
ลืมเอาอะไร
นี่ ดูนะดูนี่
อืม
แม่ลืมอันนี้ออก
อะไรลูก ไม่ใช่หนังมันกินเลย กินเลยลูกกินเลย
สะอาดไหมอ่ะ
สะอาด หืมมา
เอาน้ำแป๊บนึง
อืม ครับกบตัวหนึ่งนะครับ
กบอะไรนะอึงอึง
นี่
เปิดย่างอิงอิงเปิดให้น้องย่าง
อึ่ง
เปิดแล้ว
อึ่งตัวหนึ่งนะครับ อืม
โอ้โห
อืมพี่น้องมา
แซ่บเลยเหรอลูก
พี่น้องมากินนะครับ
อ่าอ้าว
อุ้ยกบกินอยู่นะครับ
อืม
กินอยู่นะครับกบ
อืม
กบก็โดดไปมา
รีบกินอย่าเล่น มีการกบกระโดดไปมา
อุ้ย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 
จับเป็นไหมอึ่งอ่ะ
อุ้ย
อิงไหนแม่ชิมไข่มันดู อิงกินแต่ไข่ติเนี่ย
กินหมดนั่นแหละ
ชิมหน่อย
นี่นี่นี่เอาไส้ไส้ไส้ไปหน่อยนี่
มีใคร
ไม่กินไส้นะคะ เป็นลูกคุณหนูก็เลยไม่กินไส้ไม่กินอึ่งกินแต่เอ้ยไม่กินกบแต่กินอึ่ง
<laughs> ลูกคุณหนูไม่กินกบกินแต่อึ่ง
เออ
<laughs> คุณหนูคุณหนูตอนไหน หนูอะไรหนูซิงตาสวด
ก็หนูเอง
เหรออือหือเปอร์กินน่าอร่อยนะ
หนูเปิด
อือหือ
นี่ไงหัวใจมัน
อู้กินหัวใจอึ่งเลยเหรอ
ไม้ มันเป็นมันถ้ามันถ้ามันถ้ามัน เสียลมไปแล้วก็ถ้ามันหนูอันนี้เป็นเป็นสัตว์ของอร่อย
ของอร่อย
อืม ถ้าตัวเล็ก
เอ้า ตาเมื่อกี้ตาบอกว่าทำไมอื้อ ตาบอกว่าไม่ให้อื้อใช่ไหมลูกหนูพูดไม่เพราะใช่ไหม
ใช่
ต้องพูดว่ายังไง
โอเค
ครับ ครับ
อืม
ค่ะป้าบอกว่า หนูบอกว่า อืม แล้วตาบอกว่าข้าวหายไปไหน
อืม ก็คือเวลาเราพูดกับผู้ใหญ่เราต้องพูดเพราะๆใช่ไหม
ครับ ยังไงหัวใจมัน
กินหัวใจอึ่งเลยเหรอ ไหนให้พี่น้องดูสิให้ นี่เหรอหนูรู้เหรอว่าคือหัวใจ
อืมมันคืออะไร
ไม่รู้สิแม่ไม่รู้
หัวใจอึง
หัวใจอึ่ง อืม
แม่อาหนูรักแม่มาก
ยายไปไหน
อย่ารถเก็บ หนูมักรถหนูรักแม่มากหนูก็ให้แม่
ยายครับไปไหนครับ ไปไหน
โอ้ย รถ
เอ้ย
มีแจ่วเห็ดด้วยนะ
ยายมาเลิกกินข้าว
แจ่วเห็ดเฟือง
ไหนไหนอะ
นี่
อืมเนี่ย
ไม่
แจ่วเห็ดเฟืองอ้าวปิดคลิปให้แม่หน่อยพอแล้วมั้ย
สำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามให้สาวน้อยเพชรบ้านผือด้วยนะครับ
สาวนุ้ยบ้านผือไม่ใช่สาวนุ้ยเพชรบ้านผือ โอเคโอเคได้ได้สาวนุ้ยเพชรบ้านผือก็เพชรบ้านผือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จัสเปอร์ด้วยนะครับบอกสิลูก
บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมันจะหมดแล้ว
อะไรจะหมด
ก็สัญญามันมันก็มันขึ้นสีแดงๆอ่ะ
โอ้ดูดหัวอึงอีก